ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาสู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจี๊ยบก็อยู่ที่โรงแรมอัลฟาฮัดค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณ ไม่ใกล้นะคะไม่ไกลจากอำเภอหาดใหญ่นะคะ เดินทางจากสนามบินหาดใหญ่ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะคะ วันนี้เนี่ยดิฉันจะพาทุกท่านเนี่ยนะคะไปรู้จักกับเจ้าของโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศภายในนะคะ รวมถึงอาหารอร่อยๆขึ้นชื่อของโรงแรมแห่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับผู้บริหารโรงแรมด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในก้มครับ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะหูโรงแรมน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้จะขออนุญาตมาพบกับท่านผู้บริหารของโรงแรมอะค่ะ เดี๋ยวยังไงรบกวนพาไปพบท่านผู้บริหารหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกับท่านผู้บริหารโรงแรมกันเลยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลาม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ค่ะก็เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เจี๊ยบอยู่กับผู้บริหารโรงแรมแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านทั้งสองท่านนะคะ แนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้บอกเล่าประวัติความเป็นมาของโรงแรมแห่งนี้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ เริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ
ผมชื่อสมาแอนะ สมาแอครับครับนามสกุลยีเสนเบนละนี่ภรรยา
บังซามาแอค่ะ นี่เป็นภรรยาชื่อ
ชื่อฮามินายีเสนเมละค่ะหรือเรียกกันทั่วไปก็เป็นกะมินาค่ะ
กะมีนา บังสมาแอกะมีนา
ครับ
ค่ะค่ะ
บังสมาแอเป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
โอ้ นะคะ คืออยากทราบมาค่ะว่าโรงแรมแห่งนี้ทำไมถึงชื่ออัลฟาฮัดคะแปลว่าอะไรเอ่ย
คือ มีที่มาที่ไปนะครับพอดีตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
ภรรยามีลูกชาย
อื
คนสุดท้องก็ชื่อฟาฮัด
ม ฟาฮัด
ครับครับ
แล้วก็เลยตั้งชื่อโรงแรมตามชื่อลูกชายแปลว่าอะไรคะโทษที
ตั้งชื่อโรงแรม ครับ ที่จริงอันฟาฮัดมันแปลว่าเสือดาวก็ตามแต่ว่าผมมันใช้ตัวอักษรอีกตัวหนึ่ง
เสือดาว
เป็นยอยักษ์การันเพื่อไม่ให้คล้ายๆว่าแม่ชื่อเปลี่ยนเป็นเสือดาวอะนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ชื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ
อ๋อ แล้ว บรรยากาศข้างในกับข้างนอกที่เราสร้างโรงแรมเนี้ยค่ะไม่แน่ใจว่ามีแนวคิดหรือว่ามีมุมมองอย่างไรคะในการที่จะสร้างโรงแรมขึ้นมาเป็นอัลฟาฮัตเนี่ยค่ะ
คือจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นคือมุสลิมเราเนี่ยปกติ
อืม
คือการไปพักผ่อนหรือว่าการไปเที่ยวหรือว่าการไปใช้ชีวิตนะเริ่มจากเราต้องไปหาที่อาลานก่อน
อ
เป็นืระดับต้นๆของมุสลิม
ม ค่ะ อืม
แล้วก็เริ่มต้นของที่มาที่ไปก็คือหาสถานที่ที่ว่า เหมาะในการมาเยี่ยมชม
อืม
ติดต่อ หาสถานที่ที่ว่าใกล้ทำเลที่สุดนะทำเล
อืม
ห้าง
ค่ะ
หรือว่าโรงพยาบาลอะไรต่างๆ
อืม
แล้วก็พี่น้องสามจังหวัดอะไร
ก็เดินทางมาถึง
เดินทางสะดวก
นะคะที่นี่สะดวกมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะคืออยู่ติดถนนเลยนะคะแล้วก็เดินทางนะคะใครที่เดินทางมาจากสนามบินเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน10นาทีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะใช่ใช่
เราก็สามารถมาที่โรงแรมนี้ได้นะคะ ขออนุญาตถามกะ
ครับ
นะคะนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนนี้เนี่ยที่โรงแรมรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ลูกค้าก็เยอะค่ะเพราะว่าเป็น
อืมลูกค้าเยอะ
มันเป็นเอกลักษณ์ด้วยสำหรับของมุสลิมโดยเฉพาะตอนนี้ก็ลูกค้าสามจังหวัดก็เยอะอยู่ค่ะ
อืม อืมแล้วที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชั้นกี่ห้อง
มีทั้งหมด79ห้องค่ะ
79 ห้องเลยนะคะท่านผู้ชมมีทั้งหมด
ค่ะ
79 ห้องโอ้นะคะใหญ่โตมากเลยเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางกับผู้บริหารโรงแรมอะค่ะได้พาเจี๊ยบแล้วก็ผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศข้างในในห้องประชุมในห้องพักนะคะได้ไหมคะ
ครับได้เดี๋ยวบังขออนุญาตให้ลูกชายที่เป็นผู้บริหารที่นี่พาไปเยี่ยมชมแล้วก็ได้พูดคุยต่อนะ
โอเค อ๋อ ได้
เนี่ย
ซาไมก้มอ๋อนี่เป็นบุตรชายของท่านผู้บริหารนะคะเป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่ด้วยแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมวีสรวีสิทธิรักษ์ครับเป็นผู้จัดการโรงแรมครับผม
โอ้เป็นบุตรชายเป็นผู้จัดการโรงแรมเลยถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องวีนะคะพาเราไปเยี่ยมชมบรรยากาศห้องข้างบนกันนะคะโอเค
ครับ ครับครับ
เชิญเลยค่ะไปกันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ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 
มากันเลย เดี๋ยวน้องวีคะเดี๋ยววันนี้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวน้องวีจะพาพี่เจี๊ยบเนี่ย
ครับ ครับ
ไปดูห้องแล้วก็บรรยากาศของโรงแรมทั้งภายนอกภายในเลยใช่ไหมคะ
ครับได้เลยครับผม
โอเค เลยค่ะเดี๋ยวน้องวีจะพาเราไปไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมพาไปชมห้องสวีท
ห้องสวีท
นะครับครับห้องสวีทของเราจะเป็นห้องที่มีอ่างจากุซซี่ด้วย
มีอ่างจากุซซี่ด้วยค่ะท่านผู้ชม
ใช่ครับ ของเราเนี่ยต้องบอกว่าห้องเนี้ยเป็น exclusive มากเพราะว่าบ่าวสาวเนี่ยให้ความสนใจเป็นเยอะมาก
ห้องนี้เลยนะคะตรงนี้จะอยู่ห้อง
ใช่ครับผม 607ครับ
เป็นห้องสวีทเลยนะคะห้องนี้เนี่ยโอ้ยนะคะ
<laughs> ครับเชิญครับเชิญครับผม
มา โอเค
เนี่ยครับผมของเราห้องสวีทเรานะครับผมก็เป็นห้องขนาดใหญ่สุดของโรงแรมนะครับก็จะมีโต๊ะทำงานอยู่บนหัวเตียงด้วยเป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมส่วนของเตียงอะครับเราก็ใช้เป็นเตียงพิเศษนะครับเป็นเตียง
อืม อื ม
king size 6 ฟุตครับผม
โอ
ครับแล้วก็จะมีตัวโซฟานะครับส่วนตรงเนี้ยครับก็จะเป็นก็
้
จะ take view ส่วนมากก็จะเป็นวิวถนนนะครับ ก็จะเป็นวิวเห็นเมืองหาดใหญ่บรรยากาศต่างๆนะครับผม้มันเป็นดีไซน์ใหม่ครับที่เรา
บรรยากาศ โอ ดีไซน์แบบ
อยากให้ ห้องดูมีมิติมากขึ้น
เหมือนแบบเราอยู่บ้านใช่ไหมคะเหมือนเรานอนอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับใช่ครับก็ เลยดีไซน์โต๊ะทำงานให้มาอยู่ตรงหัวเตียงนะครับแบบห้องนี้จะพิเศษนิดนึงก็จะเป็นห้องที่มีอ่างจากุซซี่ครับ
อ๋อ มีอ่างด้วยเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวผมพาไปชมอ่างจากุซซี่นะครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
มาเลย โอ้โหบรรยากาศน่านอนมากเลยอ่ะ ห้องกว้างมากเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม นี่ครับผม
โอ้โห
ก็ขอ
โอ้โหนี่นอนได้เลยนะคะ ห้องน้ำยิ่งกว่าห้องนอน
<laughs> ครับผม
โอ้
ส่วนของที่ตั้งโรงแรมนะครับก็จะอยู่ตรงเส้นถนน เลี่ยงเมืองสายเอเชียนะครับใกล้กับมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ครับผมก็เดินทางจากเนี่ยครับประมาณ5นาทีถึงเซ็นทรัลหาดใหญ่10นาทีถึงสนามบินหาดใหญ่ครับผม
น้องวีค่ะตรงนี้เป็นบรรยากาศเขาเรียกว่าอะไรคะตรงนี้แบบ
ตรงนี้เป็นวิว take view สระว่ายน้ำครับผมก็ได้เราอยู่จากระเบียงห้องพักนะครับผมก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัว
โอ้ ค่ะ เหมือนพี่มองเหมือนเป็นแบบสวน
สวนนกเล็กๆครับ <laughs> พอดี
นก สวนนกเลยค่ะท่านผู้ชมคะ
คุณพ่อแกชอบเลี้ยงนกอะครับก็เลยยกสวนนกมาไว้ที่โรงแรมไปเลยครับผมก็จะมีสระว่ายน้ำมีสระปลาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ อันนี้มี ค่ะโอ้มีบ่อปลาด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับผม
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะน้องวีค่ะ น้องวีค่ะอันนี้เป็นห้องอะไรเอ่ยคะ
อันนี้เป็นห้องประชุมครับชื่อว่าคาริสฮอลล์ครับผม
ห้องประชุม คาลิสฮอลล์
ครับห้องนี้นะครับก็สามารถจัดประชุมสัมมนาได้นะครับรวมถึงพิธีนิกะนะครับเมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งนิกะไปเลยแล้วครับลูกค้า
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ใช่ครับเนี่ยลูกค้าเพิ่งนิกะเมื่อวานเลยครับผม
นิกะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยว
<laughs> เผื่อพี่เจี๊ยบมานิกะที่โรงแรม
ถ้ามี <laughs> ถ้ามีใช่ไหมคะโอ้ได้มา
<laughs> ครับผม
นั่งตรงนี้เลยโอ้พิธีนิกะที่นี่
ใช่ครับ ครับ
จุคนประมาณ
ประมาณ150ท่านครับพี่เจี๊ยบอันนี้ห้องประชุมเล็กนะครับ
150 ท่าน
ส่วนห้องประชุมใหญ่ครับเรากำลังก่อสร้างอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ
ห้องประชุมใหญ่ครับก็จุได้ประมาณ1,000ท่านครับผมตอน้นี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการ interior อยู่ครับ
โอ นะคะ อยู่ใน ขั้นตอนของการสร้างอยู่นะคะแต่ห้องนี้ก็ประมาณ150 คน
ใช่ครับผม 150 ท่านครับ
โอเคซึ่งส่วนใหญ่คนที่มาจัดกิจกรรมเนี่ยเขา
ครับ ก็จะมีทั้งหน่วยงานเอกชนแล้วก็หน่วยงานราชการนะครับผมก็ที่ให้การตอบรับดีเลยก็จะเป็นหน่วยงานราชการจาก3จังหวัดครับผมเพราะว่าเราเป็นโรงแรมฮาลาล
อ๋อ อ๋อ โรงแรมฮาลาลเลยนะคะ
ใช่ครับโดยตรงเลยแล้วก็ลูกค้าที่ต้องการวิธีนิกะอะไรเงี้ยครับก็ผลตอบรับดีครับผม
อืม อันนี้คือเราจะมีแบบ
ครบเลยครับ
ครบวงจรเลยนะคะที่นี่
ครับผมคุณมาตัวเปล่าๆเดี๋ยวเราจัดให้หมดเลยครับ
มาแต่ตัวค่ะทุกอย่างจะอยู่ที่นี่
ครับ พี่เจี๊ยบพกเงินมาด้วยนะ
<laughs> อ๋ออย่าลืมพกเงินมาด้วยนะคะคือมาแต่ตัวได้ขออนุญาตพักช่วงนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเจ๊ยบจะพาพวกเราเนี่ยไปชิมอาหารเด็ดของที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวน้องวีจะพาเราไปดูว่าอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวรอชมช่วงหน้าค่ะ
<laughs> ครับผม ได้ครับผม ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเจี๊ยบก็นั่งอยู่ที่บริเวณห้องอาหารของโรงแรมอัลฟาฮัทแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องวีอานะคะ แล้วก็มีท่านเจ้าของโรงแรมด้วยเดี๋ยวน้องวีค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ย
ครับผม
พี่เจี๊ยบอยากให้น้องวีเนี่ยแนะนำอาหารที่เป็นเมนูเด็ดเลยนะคะ ที่เราจะบริการลูกค้านะคะ
ได้ครับอาจารย์
ที่นี่ที่จะมาพักที่โรงแรมนี้มีอะไรบ้าง
ครับอันนี้เมนูแรกนะครับเป็นโรตีสามสหายครับ
ว้าว
เราจะมีน้ำแกงถั่วนะครับเป็นถั่วลิสงนะครับถั่วเหลืองครับผมแล้วก็เป็นน้ำแกงเนื้อนะครับผม
ค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นแกงเนื้อนะคะ
ครับแล้วก็เป็นนมข้นครับผมอันนี้เป็นเมนู signature ของโรงแรมเลยนะครับที่ลูก้ค้าสั่งเป็นจำนวนมาก
นมข้นหวานค่ะอันนี้ โอ คือหมายถึงว่าถ้ามาที่โรงแรมนี้ต้องสั่งจานนี้เลยนะคะเป็น
อ่าครับ ครับผม
โรตีสามน้ำแกง
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ในส่วนของแกงมัสมั่นเนื้อครับผม
ต่อมา อันนี้เป็นมัสมั่นเนื้อนะคะเป็น
ครับ
มันรสชาติมันเป็นยังไงอะคะน้องวีกลมกล่อมเลยนะคะอ๋อนะคะก็คือจะเป็นแบบแนว
กลมกล่อมครับอาจารย์ ครับ
มุสลิมเรานะคะที่ทานอันนี้เป็นเนื้อนะคะมีแพะด้วยได้ค่ะว่ามีแพะ
ใช่ครับใช่ครับ มีแพะด้วยครับ
มีแพะด้วยค่ะ
ด้วยนะคะ อันนี้เป็นของหวาน
ใช่ค่ะ
เชฟคะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นเค้กอินทผลัมนะคะเราจะมีสูตรเฉพาะของโรงแรมเราเลยค่ะคือซอสตัวเนี้ยเราจะทำขึ้นมาเองเป็นการคิดส่วนผสมขึ้นมาเองนะคะแล้วก็เค้กเนี้ยจะเป็นเนื้อเค้กจะมี3ชั้นนะคะแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยเราจะ
ว้าว อืม อื
ท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งผสมกับซอสอินทผลัมของเราค่ะ
ม โอ้เป็นเค้กทำจากอินทผลัมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหคือไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเดี๋ยวต้องลองชิมละ
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะ
ได้เลย
นะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเมนูเด็ดของที่นี่เดี๋ยวขออนุญาต ชิมนิดนึงนะคะเอ้ยเดี๋ยว
ได้เลยครับพี่เจี๊ยบ
นะคะท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวดิฉันขอชิมโรตีสามน้ำแกงนี้ก่อนนะคะ
<laughs>
อืม มันจะหวานหวาน
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็
มันหอมถั่วเหลืองครับ
มีแบบหอมถั่วมากผู้ชมคะอร่อยมาก
อ่า
จานนี้ถือว่าผ่านโอเค
กี่คะแนนครับพี่เจี๊ยบ
พี่ให้เต็ม10เลยจานนี้เต็ม10เลยค่ะโรงแรมนี้ดีและเด่นอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือจะเหมือนกันใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยว
<laughs> เหมือนกันครับ อันนี้ทานกับข้าวสวยก็ได้ทานกับ
ทานกับข้าวสวยโรตีก็ได้
โรตีก็ได้ครับ ครับ
งั้น ขอข้าวจานหนึ่งฮะเอานี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอเคหลังจากที่เราทานโรตีแล้วก็อาจจะเป็นข้าวกับแกงนี้แล้วนะคะแกงมัสมั่นเนื้อใช่ไหมน้องวีค่ะ
ครับผม ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะคะเชฟเมื่อสักครู่เป็นเค้กอินทผลัม
เป็นเค้กอินทผลัม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมทุกคนชิมได้เลยค่ะ
ได้ได้
ได้เลยครับเ
เดี๋ยว
ลองชิมดูนะคะ
ดี๋ยวผมทานเป็นเพื่อนพี่เจี๊ยบ
นะคะเพราะว่าเขินนะคะทานอยู่คนเดียวนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาต
เดี๋ยวลองชิมได้เลยค่ะ
ชิม
ได้ค่ะได้
นะคะเค้กชิ้นนี้ก่อนรู้สึกว่าที่อื่นไม่มีใช่ไหมคะเชฟอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
สูตรพิเศษเลยนะคะเดี๋ยว
ครับ ไม่ครับพี่เจี๊ยบคือของเราเนี่ยเป็นโรงแรมอาหรับเป็นโรงแรมฮาลาลอย่างเงี้ยครับ
อืม
สถาปัตยกรรมเราต่างๆเนี่ยเป็นออกแบบอารมณ์อาหรับแล้วก็ต้นไม้หน้าโรงแรมเนี่ยจะเป็นต้นอินทผลัม
ได้กลิ่นอายแบบว่าตะวันออกมาเลย
เยอะครับผมก็เลยดึงตัว ingredient หลักนะครับผมมาเป็นส่วนผสมของเค้กก็คือตัวอินทผลัมครับ
โอเคโอ้ด้านหน้าพี่เจอแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยพี่แต่งตัวบรรยากาศมาแนวอาหรับแบบโรงแรมนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตชิม
อ่า
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ชิมได้เลย ต้องตักให้ชิม
โอ้โหนิ่มมาก
ชิมเลย
เชฟคะเชฟต้องช่วยแล้วล่ะค่ะทำไงนะคะ
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดูนะคะ อ๋อมันต้องปาดมันจากข้างบน ต้องแบบ ได้ไหมคะเชฟคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะขออนุญาตยกจานไปใกล้ๆนะคะ โอ้โห อันนี้คือ แต่ต้องทานกับอันนี้ด้วย
อ่า มีเนื้อด้วยค่ะเนื้ออินทผลัมด้วยค่ะ
ชิมค่ะ
โอเค ตายละ
เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ
อืมลองดูลองดู
ขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมค่ะใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะเชฟขามันใหญ่มากขออนุญาตตัดแบ่งนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
เดี๋ยวปากเราจะกว้างเกินไปนะคะโอเคอนุญาตนิดนึง คือกลิ่นจะแบบหอมแบบหอมมาก ท่านผู้ชมคะ ละลายในปากเลย อร่อยมากลุยค่ะ
กี่คะแนนครับพี่เจี๊ยบ
อันนี้พี่ให้แบบประมาณ15แล้วกันเต็ม10
<laughs> แสดงว่าพี่เจี๊ยบเป็น
คนชอบค่ะ
คนชอบของหวานอ่าข้าวเปล่ามาแล้วครับใช่ครับพี่เจี๊ยบ
ชอบมากโอ้ เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย โอ้ผู้ชมคะ ดิฉันแค่พูดเล่นจริงๆนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
<laughs> ลองดูครับลองดูครับ
เอาเลยเหรอ
ครับผม
เกรงใจจังเลยค่ะ
<laughs>
เกรงใจมากเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมแกงเนื้อนะคะสูตรพิเศษอันนี้วางฝั่งนี้ก่อนได้ไหมคะขออนุญาตตักแกงเนื้อนิดนึง
ได้ครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ โอเค ติดไหมอันนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนั้นเป็นมันฝรั่งค่ะ
มันฝรั่งนะคะโอเคติดมานิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ท่านผู้ชมค่ะ
เรียน
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดกลิ่นมันออกไปได้เนี่ยทุกท่านจะรู้สึกแบบบรรยากาศเดียวกับเจี๊ยบเลยค่ะหอมมาก หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ อนุญาต กลิ่นจะแบบเครื่องเทศ
ใช่ค่ะใส่เครื่องเทศด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
คือเนื้อจะนิ่มมากนะคะแล้วก็มันฝรั่งเนี่ยแบบไม่เละเกินไป
ครับ
นะคะรสชาติแบบ เหมือนแบบจะมีกลิ่นอายของเครื่องเทศออกมาหอมมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตนะคะ
จานนี้พี่เจี๊ยบให้กี่คะแนนครับ
อุ๊ยอันนี้พี่ชอบมากเลยพี่ให้20
อ๋อ
เดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
นะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะเจ้าของโรงแรมบอกว่าใส่ถุงให้ด้วยนะคะ
ได้เลยได้เลยครับได้เลยครับ
<laughs> นะคะมาแล้วไม่เปล่านะคะเราจะกลับบ้านด้วยนะคะก็อันนี้จะเป็น
ครับผม
บรรยากาศนะคะเป็นห้องอาหารแล้วก็อาหารของโรงแรมอัลฟาฮัทที่นี่เลยนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาถนนเลี่ยงเมืองนะคะเส้นใกล้กับสนามบินหาดใหญ่แล้วก็ใกล้กับ เซ็นทรัลแล้วก็มอหาดใหญ่นะคะแล้วก็อยู่ติดถนนเลยนะคะอย่าลืมว่ามาแวะที่นี่พักที่นี่นะคะเจ้าของใจดีมากๆเลยนะคะบรรยากาศดีมากนะคะแล้วก็อาหารอร่อยมากๆเลยก็อันนี้ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งเลยนะคะที่ฮาลาลทัวริซึมของเราเนี่ย จะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนะคะแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ถ่ายรูปรีวิวนะคะสถานที่แห่งนี้ให้กับทาง พวกเราด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศภายในโรงแรมแห่งนี้นะคะเป็นไงน่าสนใจน่าเยี่ยมชมนะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้น้องวีฝากโรงแรมไว้นิดนึงค่ะ
ครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็คือโทรเบอร์ 074273799 นะครับหรือว่าทักหาแอดมินในเพจได้เลยครับเพจ Facebook ชื่อ Alphard Hotel ครับผม
ทั้งหมดนี้นะคะคือเรื่องราวดีๆจากรายการฮาลาลทัวริซึมค่ะซึ่งผลิตรายการโดยมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ดิฉันขออนุญาตลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์